อย่าคิดอะไรมากออกรองเท้าชิ้นแรก
เอาเถอะ
อะไรอ่ะ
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 ทำไมมันขึ้นมาอะไรรีบขึ้นมาอะไรได้อะเอ้ยทำไมแคทเธอรีนมันโกง
เฮ้ยคีปคีปมีอีโมดไอ้เหี้ย คีปมีอีโมด
ฮะ
เออคีปมีอีโมดเมื่อกี้คีปแม่งกดอามูมูร้องไห้อ่ะได้โล่เลย
เอ้าอันนี้อันนี้ฟิลฟูเดย์ไปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เออน่าจะไอพิวน่าจะ
เออ April Fool Day
ไม่อ่ะแม่งเดินกลับมาเลยอ่ะเนี่ยแม่งเดินกลับมาเลยอ่ะ
นี่เราเป็นเพื่อนกันนะ
อ่า ว่าเมื่อกี้ไม่เอพิวฟูเดย์นะ
อย่างไหนมึงบอก item
มันกดกูมันกดเออกูลืมออก item ใช่มันคือ April Fool Day
เออ
<laughs>
ไม่อันนี้กูลืมออกจริง
ตัวหน่อยก็คือ เออมันจะได้ไม่หนักเลย
กูกำลังขี่รถไฟไปแก๊งทุกคน
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว มันเอาจริง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมึงสุดนะ
เอ๊ะวัด ที่อะไรวะ อ๋อสมัยอ๋อ
สุดยอดเลย
อ๋อหน้ามาตูมาใช่ไหมสมัคร
กูเดินติดศพคน
ไปไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็จะเทเลขึ้นมาเว้ยเพราะแม่งมี
อันอันนี้อะไรอ่ะ
ชาลี
ฟาดมันไปแบบบอกเลย
What the hell เออกูมีกูมีแมงเม่าตามตูด
แล้วทำไมกูโดนอยู่คนเดียวเลยวะล็อกขาเนี่ยตัวอื่นก็มีเยอะแยะนั่งล็อกขาตัวกู
เอ้าตายเฉย
แน่
อะไรอะเฟเธอร์ไนท์ไปไหนอะเฟเธอร์ไนท์
โดนดันแน่
เอ้ยกูมีกูมีสัตว์เลี้ยงสองตัว
พอดีพอดี
ไอ้เหี้ยนี่เป็นจับเต็ม
ทำไมตัวมันน่า
กูเล่นโปเกมอนกูเล่นโปเกมอน
ทำไมกูไม่มีสัตว์เลี้ยงวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้อมมันแตกป้อมมันแตกแน่
กูตายมันปามีดอีกทีนึงมันจะปามีด
ตัวมันกับตัวมือนี่ตัวไหนตัวไหนทุเรศกว่ากันวะเพื่อนกูกูไม่รอดอยู่แล้วอะ
เอ้ยเอ้ยรถไฟรถไฟ
ม มอร์กาน่าโคตรกวนตีนอะเมื่อกี้มึงเห็นเนี่ยค่ะ
อะไรรถไฟวะ
นั่งหน้าหวั่นไส้ใช่ไหม โอ้ย
ไปดีกว่า
แล้วว่าขึ้นร้านรถถังไม่ได้แม่งก็ขึ้นอะไรมาไม่รู้
โอ้ชิตฟอ
อ่า
ว้าฮ่าแย่เลยนะ แย่จังเลยนะ แย่จังเลย
อีนี่มาไง
บักไอ้เหี้ย
เอาเอา
แล้วอยู่ท้ายขบวนด้วย
เอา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 อุ้ย
ไปเร็วด้วยนะ
มึงให้กูก็ได
แย่
้
กูดูเพลินเลย
เอ้าโดนเฉย
แต่กูกลายเป็นปิ่นโตแล้ว การแบบป้อมมันมันไม่ทำอะไร
ดีแล้วเว้ย
โอ้เชี่ย
และคือกูยานจะแตกหมดแล้ว
เฮ้ยแล้วอะไรอยู่ตามหลังกูเต็มเลยวะ
โปเกมอนเนี่ย
ไอมอนเนี่ย
คือคือแค่คือพวกมึงตายก็เลยมาตกที่กูฮะ
ใช่
Meanwhile.
เออว่ะหมัดหมัดหมัดการชนหมัดกูติดคูลดาว
กูเหรอ
หมัดหมัดกูกลายเป็นปลาหมึกไปแล้วอะ
<laughs> เอ๊ะหมัดกูกลายเป็นปลาหมึกว่ะ
ใช่ปะ
แล้วมันมัน
ที่หมัดกลายเป็นปลาหมึก
กดตัวยูได้เหรอ
Moments later.
ไม่